เดินลงบันไดจะไปตากผ้าห่มนะคะ แล้วคุณครูก็มองเห็นสิ่งนี้ค่ะ รังนก โอ้โห รังนกที่มันเคยอยู่ข้างบนนี้ ไม่รู้เหตุใดใบไม้มันร่วง ใบมะยมมันร่วงจังเลยค่ะ มันร่วง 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 มันร่วงหล่นนะคะ ใบไม้มันร่วง มันร่วงหล่นจนกระทั่งไม่สามารถพยุงเจ้ารังนกนี้ได้ ต้องดูก่อนนะว่าข้างในเป็นยังไง มีร้องเจี๊ยบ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  ตัวเล็กๆ ตัวแดงๆ มีไข่เยอะไหม จะลองเปิดดูนะคะ โอ้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม มีกี่ตัวอยู่ในนี้ โอ้ย คุณครูย้าน มีหลายตัวบ่ รังนก รังนก โอ้ย เก็บเศษมาทีละอัน ไม่ คือเบาแท้ล่ะ ฮะ ทำไมมันเบาจังเลยอ่ะ หืม รังนกทำไมไม่มีนก หืม โอ้ย มันเก่งมากเลยนะคะเนี่ย แน่นหนาเลยนะคะเนี่ย มันทำรังอะไรแบบแน่นมากเลย แสดงว่าแบบมันใช้ความพยายามในการไปเอากิ่งไม้ใบไม้ เห็นไหมคะ เห็นรูแล้ว ดูซิมีกี่ตัว อ๋อ ชุบชุบชุบ อ๋อ ทำไมมันเบาจังเลย มันเบาจังเลย ว้าย บ่มีจักตัว ไม่มีไข่เลย อ๋อ ไม่มีไข่เลย ไม่มีไข่เลยสักฟอง ทำรังนกเปล่าๆ หรือ โอ้ รังนกไม่มีนก There's no eggs, there's no birds ไม่มีนก ไม่มีไข่ ไม่มีลูกนก มีแต่รังเปล่าๆ รังนกภาษาอังกฤษคือ nest N E S T nest โอเคนะคะ เก่งมากเลยนะคะเนี่ย รังนกกว่าจะทำได้เนาะ โอ้ เก่งๆ รังนกร่วง